กันลูกคนหนึ่งนอนป่วยอยู่พ่อก็เลยไปเยี่ยม
อ๋อ
หน้ากากออกซิเจนติดจมูกเลย
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูกถ้าหายป่วยกลับออกไปนี่โตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมอยากเหมือนนายกตู่ครับอยากเก่งเหมือนนายกตู่ครับพ่อพ่อถอดปลั๊กถังออกซิเจน
ตอนหาเสียงอะอาจารย์ทำไมเข้าไปได้ยันหลังบ้าน ลูกเด็กเล็กแดงยกมือไหว้หมดจับแข้งจับขา ตอนเกิดปัญหาทำไมไม่มาเคาะประตูบ้าน ฉีดวัคซีนหรือยังครับ ข้าวสารหมดไหม
ใครจะกล้ามาไปนั่งไหว้นั่งเคาะประตูโควิดก็กินนักการเมืองตายหมดสภาสิเขาก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน
อ้าว
work from home อย่า
โอ้โห ก็ถ้าท่าน work from home อยู่งั้น แล้วท่านจะเห็นปัญหาของชาวบ้านได้ยังไงล่ะ ถูกไหมทำไมในทุกวิกฤตประชาชนต้องออกมาช่วยกันเอง แต่ตอนหาเสียงอะทำไมเข้าถึงได้เช้ากลางวันเย็นรถแห่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าลืมอย่าลืมจริงจังจริงใจรับใช้ประชาชนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทุกวันนี้มีไหมวัคซีนมาแล้วมาแล้ววัคซีนมาแล้วจ้าฉีดถึงหน้าบ้านท่านมาแล้วอย่าลืมอย่าลืมเข้าคูหาฉีดวัคซีน มีไหมจ๊ะ
ขายแน่เหรอ ขายเท่าไหร่
ห้าแสน
ลดหน่อยได้ไหม
เฮียจะให้เท่าไหร่
ห้าร้อย
กวนตีนเลย
จริง
ราคาพระนี่นะ
ราคากรอบ ไม่เอาไม่เป็นไรนะ
อืม หกร้อยแล้วกัน
อืม
สัตว์ เตรียมมาให้พอดีเป๊ะ
เดี๋ยว เอาพระมันคืนไปด้วย
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
ไม่เอาของปลอมกูมีเยอะแล้ว
เพื่อนๆรู้ไหมว่า ลาเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยเป็นหลานของไก่ เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าสัตว์สองสายพันธุ์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง เดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง อันดับแรกเลย คือค้างคาว ค้างคาวแม่ไก่ ทีนี้เรารู้ละอ่ะค้างคาวคือแม่ของไก่ แล้วไก่แก่เนี่ย แม่ปลาช่อน อ่ะทีนี้เรารู้แล้วปลาช่อนเนี่ยเป็นลูกของใครปลาช่อนเนี่ยเป็นลูกของไก่ แล้วเพื่อนๆอ่ะเคยได้ยินไหม ปลาช่อนแม่ลา อ่ะทีนี้จบเลยรู้แล้วลาเนี่ยเป็นลูกของปลาช่อนเพราะฉะนั้น ลาเนี่ยก็ต้องเป็นหลานของไก่ ถูกต้องไหมครับ
คนเราจะคิดกับคนอื่นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้น เคยทำอะไรมา ถ้าทำดีก็คิดดีแต่ถ้าเคยทำเลวก็มักจะคิดว่าคนอื่นจะทำเลวเหมือนมัน ผมบังคับคนเลวให้คิดดีไม่ได้ แล้วผมจะแคร์คนเลวๆไปทำไมอ่ะ